LIPGOD THESHIT Yo AT Town Yeah LIPGOD Legendary อ่ะ Legendary Yo ฉันก็ต้องขอโทษอย่างแรง
อย่างแรงอะ
ก็แค่อยากจะเล่นบทแฟน
บทแฟน
แต่ก็ไม่สามารถเข้ามาแทน
เข้ามาแทน
คนที่เธอเรียกเขาว่าแฟนอ่ะ
เขาว่าแฟนอะ
ต้องขออภัยจริงๆที่ทำได้เท่านี้ถ้าเห็นเขาเมื่อไรอยากให้นิ้วกลางแทนที่ชี้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าฉันไม่ใช่คนที่ดีเพียงทำไปตามใจแล้วก็สิ่งที่ฉันมี
ทำได้เท่านี้อะ กลางเชียคุย ก็มีแค่เนี้ย
ฉันอาจไม่ใช่คนที่ดีสำหรับเธอแต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันนั้นอยากเจอ
ฮะ อยากเจอ
ขอเพียงสักครั้งให้ได้พบเธอรู้ไหมว่าฉันคนนี้นอนละเมอ
พบเธอได้ไหม เฮ้ย
ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่หลงรักเธอทุกครั้งที่ฉันได้คุยทำให้ฉันหลงรักเลย
รักอะ แน่นอน
ไม่รู้ทำไมมันถึงแปลกมากเลยต้องหาปากกาเอามาแต่งก้อนลงกระดาษฉันนั้นแปลกประหลาด
ฮะ โย
ข้างรักเธอจนอาการหนักมากไม่รู้ทำไมฉันถึงชอบทำอะไรยุ่งยากกับความรู้สึกในใจยังหาที่เก็บแบบเรื่องมาก
แทบบ้า ยุ่งยากอะ ก็จะแต่งเพลงไง
เพียงเขียนมันให้เป็นบทกลอนเรียบเรียงมันให้เป็นทำนองคือความในใจที่ฉันได้แต่ตอนจะดีไม่ดีฉันก็คงต้องลอง
ทำนอง ไตรตรอง ต้องรอ
โว้
yeah
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยเวลาขาดเธอก็คงต้องยอมเพราะว่าเธอเป็นของเขาเธอจะรู้ไหมเวลาที่ฉันอยากเจอ
อ่ะ ของเขาอ่ะ อยากเจอ
มันทุกข์ทรมานและแม่งโคตรเศร้า
โคตรเศร้าอ่ะ
จะฟรีสไตล์แล้วนะก็ลองฟังสิจ๊ะว่ามันจะเป็นยังไงอะ
This star อ่ะอ่ะ
ฟังไหมคะ
you
อะ yo yo
yeah
LIPGOD and the shit มาฟรีสไตล์ก็อยากให้เธอนั้นรู้ไว้ว่าฉันนั้นใจดีจะตายเอาอะไรกับฉันมากอะ
อ่ะ yeah อ่ะฮะ
บางทีฉันก็ดีกว่าเขานะอ่ะ
Yo
ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะพูดยังไงเพียงปล่อย
yo yo yo
beat ให้มันไหลไป และก็พูดเบาๆว่าฉันนั้นรักเธอรู้ไหมว่าฉันคนนี้อยากพบเจอไม่ได้คุยกันนานตอนนี้นะอยากเจอไม่รู้เป็นอะไรมันฉันจะคลั่งรักเธอบางค่ำบางคืนฉันก็นอนละเมอยังไม่รู้เลยจะเอาเวลาที่ไหนไปพบเธอ
ใช่ฮะ แน่นอน อ่ะ ข้างรักอะ แน่
บางทีฉันก็อยากเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยากพบเธอ
อืม
ตอนนี้ฉันน่ะยุ่งยากมากเลยไม่รู้จะเป็นอะไรตอนนี้ฉันเริ่มเรื่องมากแล้ว
ฮ่าบ้าอีกแล้ว
ความรู้สึกในใจฉันยังเอาไปจดลงกระดาษเลยอ่ะโถ่เอ้ย
<laughs> เต็มข้อ
เปล่าหรอกแต่งเพลงไง ก็ได้อย่างนี้ไง เขียนไปนิดนึงเขียนไม่เสร็จไงก็เลยต้องมาฟรีสไตล์แบบนี้ไงไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไรต่อ
<laughs> เอ้ยมาร้องต่อแล้วมาร้องต่อแล้ว
beat มันก็นุ่มเหลือเกินตอนนี้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
<laughs>
<laughs> โย่ ตอนนี้ก็เริ่มจะหมดฟรีสไตล์ตอนนี้ในหัวแม่งก็โล่งชิบหาย
อ่ะ อ่ะ มาต่อแล้วมาต่อแล้ว
จะเอาอะไรกับฉันล่ะ ฟรีสไตล์ไปวันๆก็ปล่อย
โย
beat ให้ไหลเลยจบแล้วพอแล้วเหนื่อยว่ะ
ต่อต่อ
โย่ ใครจะแรปก็แรป
อ่ะ มาแล้วมาแล้ว
ไม่แรปแล้ว Yo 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 ฉันอาจไม่ใช่คนที่ดีสำหรับเธอ แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันนั้นอยากเจอ ขอเพียงสักครั้งให้ฉันได้พบเธอ รู้ไหมว่าฉันคนเนี้ยนั้นนอนละเมอ ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่หลงรักเธอ ทุกครั้งที่ฉันได้คุยทำให้ฉันหลงรักเลย ไม่รู้ทำไมมันถึงแปลกมาก เลยต้องหาปากกาเอามาแต่งก่อนลงกระดาษ ฉันนั้นแปลกประหลาดข้างรักเธอ จนอาการหนักมาก ไม่รู้ทำไมถึงชอบทำอะไรยุ่งยากเก็บความรู้สึกในใจยังหาที่เก็บแบบเรื่องมาก เพียงเขียนมันให้เป็นบทกลอน เรียบเรียงมันให้เป็นทำนอง คือความในใจที่ฉันได้ไต่ตรอง จะดีไม่ดีฉันก็คงต้องลอง มาฟังกัน LIPGOD Legendary Legendary Yo LIPGOD THESHIT bitch.